โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับพบกับผมนะครับ V Gamer TV นะครับ อ่าสำหรับวันนี้ผมก็จะมาสอนนะครับ แตกไฟล์ GTA 3 นะครับ อ่าอันดับแรกนะครับ โอเค อ่าต้องมีแอปนี้ครับ อี เอส ไฟล์ นะครับ ตัวนี้ไม่ต้องครับ ไม่จำเป็นนะครับ หรือจะใช้ก็ได้ครับ แต่ผมว่าตัวนี้ง่ายกว่า กดเข้าไปเลย โอเค กดเข้ามาครับ ก็จะเป็นหน้าตาอย่างเงี้ย ให้เข้าไปที่เมมหรือที่คุณเก็บ โอ บี บี มันไว้นะครับ โอเค อันดับสอง เข้าไปที่ Android โอ บี บี นะครับ เห็นไหมครับ โอ บี บี นะครับ โอเค กดเข้าไป อ่า นี่ นี่ครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูแบบนี้ครับ อืม นี่ครับ จะเป็นอย่างนี้ เอ่ม ตัว เอ่อ ตัวนี้ ตัวนี้ หนึ่งจิก ไม่ต้องมายุ่งกับมันนะครับ หนึ่งจิก หนึ่งจุดแปดจิก ไม่ต้องมายุ่งกับมันนะครับ เอาตัวนี้ก่อน ห้าร้อยเก้าสิบหกจุดสามสี่ เอ็ม บี เนี่ยครับ โอเค ให้กด ชื่อมัน ให้ ตรงท้ายคำว่า จุดนะครับ Z I P นะครับ กดตกลงไป โอเค ก็จะเป็นแฟ้มสามแฟ้มนะครับ ให้คุณกดเข้าไป จะใช้ไหนก็ได้ครับ ไอ อาร์ หรือ อี เอส ไฟล์ นะครับ แต่ผมว่าใช้ อี เอส ไฟล์ ง่ายกว่านะครับ เข้าไป ที อี เอ็กซ์ ดี บี นะครับ เนี่ยครับ ที อี เอ็กซ์ ดี บี นะครับ กดเข้าไป จะเจอคำว่า จี ที สาม เนี่ยครับ ไอ เอ็ม จี นะครับ กดนี้ครับ ตรงสมุดเนี่ยครับ นะครับ คำว่า แตกไฟล์นะครับ เป็นสมุดแล้วก็มีซิป แล้วก็ ลูกศรขีดขึ้นนะครับ กดมันไป กดตกลง รอนะครับ ก็ไม่นานเท่าไหร่หรอกครับ ก็พอไวๆอยู่นะครับ <coughs> ก็ก็จะเสร็จแล้วนะครับ โอเค ก็ทำการแตกไฟล์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กดกลับเลยครับ นะครับ ผมจะบอกอย่างหนึ่งนะครับ ไอตัวเนี้ย เนี่ย ถ้าคุณยังไม่ย้ายออกไปจากตรงนี้นะครับ อ่า ผมจะทำให้ดู ไออันเนี้ยมันจะเปลี่ยนชื่อกลับไม่ได้นะครับ ครับ มันจะเปลี่ยนไม่ได้ครับ มันจะเขียนว่างานล้มเหลวนะครับ แล้วคุณก็จะเข้า จี ที คุณไม่ได้นะครับ ให้คุณทำการย้ายตัวนี้ กดตัดหรือคัดลอกก็ได้ เอ้ย แต่ผมว่าตัดดีกว่าครับ กดกลับไป กลับไป กลับไป ไว้ตรงไหนก็ได้ครับ ตรงนี้ดีกว่า มาอย่างนี้ครับ กด ตัวนี้ครับ วางไปเลยครับ โอเค ให้คุณเข้ามาที่ แอนดรอย โอ บี บี ใหม่นะครับ นี่ครับ ก็จะเจอตัวนี้ครับ แบบหนึ่ง นี่ครับ อันนี้แล้วกัน เปลี่ยนชื่อได้เลยครับ ห้ามคุณลบหมดนะครับ ถ้าคุณลบหมดคุณจะไม่ได้เลยนะครับ ให้คุณลบคำว่า ซิป นะครับ จุดนะครับ ให้มันเหมือนเดิมแล้วกดตกลงไป นี่ครับ ก็ได้แล้วนะครับ โอเค เท่านี้คุณก็ได้ไฟล์ gta3 มาแล้วนะครับ นี่ครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ ใครชอบก็ช่วยกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจที่จะทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ